สวัสดีครับทุกคนอีก หนึ่งหมื่น บาท สิบ ใบเทาจากเสี่ยบอสคนดีคนเดิมนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็ก่อนดูเปิดการ์ดกดไลค์ให้หน่อยนะเพื่อนๆขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามให้หน่อย นะพี่ๆนะ อ่าผมขอเปิดเป็นใบใบนี้แล้วกันมา สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้ก็ live stream อยู่นะสวัสดีร้อยสิบสี่คนนะครับเพื่อนๆสวัสดีนะครับใครยังไม่นอนยังไม่นอนหรือใครยังอยู่ก็พิมพ์คุยกับผมได้นะพี่ๆเพื่อนๆคุยได้คุยได้หรือมีคำถามอะไรถามได้เลย นะครับยินดียินดีครับ อืม นะผมว่า สวัสดีนะครับใครอยู่ก็พิมพ์รายงานตัวกันได้เด้อสี่สิบคนที่กดไลค์นะครับ เอามาผมเปิดเลยแล้วกันไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับแบบโป๊ะโป๊ะโป๊ะอ่ะเปิดเร็วๆอ่ะจานบอสเปิดหัวมาให้แล้วต้องเอาละเน้นเน้นให้เน้นเน้น กี่ใบวะสามร้อยอุ้ยสี่ร้อยกว่านะได้อยู่นะ แล้วสี่กล่องพอดีเลยว่ะ
รู้ไม่เอาเอางี้ดีกว่ามึงได้เดมเบเล่เดี๋ยวแลกแลกคิมิกฟรี
คุ้มปะเนี่ยคุ้มใครวะ
คุ้มคุ้ม
คุ้มใครพี่คุ้มผมเหรอ
คุ้มกู
อ๋อ พี่ว่าผมผมผมจะได้การ์ดเงินปะ
การ์ดเงินคือใช่
ไอ้การ์ด
สี่ใบเลยอะ
ผมว่าผมไม่ได้อ่ะพี่เชื่อผมปะผมไม่ผมไม่สักใบอ่ะผมมีสูตรในในเปิดอยู่
เหรอ
ใช่
แต่เมื่อวานเห็นมึงเปิดของคนอื่นได้การ์ดเงินหมดเลยอะสองใบอะ
ไม่คือผมเปิดสิบรหัสอ่ะมีรหัสรหัสนั้นรหัสเดียวเลยที่ผมได้สองอันติดอ่ะ อ่ะพี่ดูนะดูดูดูนะพี่ปืน เป็นไง
เฮีย
เฮ้ยเอาว่ะ
แพ้ว่ะ
เอาว่ะ
เออ
นี่ไงหนึ่งไอ้สัตว์หลังอย่างเนี้ย
นี่ไง
เฮ้ยมาว่ะสองพันสิบดิ
เฮ้ย
นี่ไงเอ้ย
ปัง
เฮ้ยเฮียเฮ้ย
สองห้าสิบ ไอ้เหี้ยสองห้าสิบมาว่ะ
มาว่ะเฮีย
เอาว่ะ
สองห้าสิบนี่ต้องมีแล้ว
เปิดเงินก่อนแล้วกัน แล้วพี่ดูเงินดิแปดสิบล้านอ่ะ โอ้โหห้าสิบเอ้ยก็ได้อยู่นะครึ่งหนึ่ง
เฮ้ย ได้อยู่ได้ทุกอันเลยน่ะเออ
เอออย่างนั้นหนึ่ง รหัสผมหรือเป็นที่รหัสผมครับต้องทำบุญจริงรหัสเองต้องแบบไปให้พระเขาลงน้ำมนต์ให้อ่ะ ปะ
ไอ้เฮียพี่ไม่ได้ top ห้าสิบเลยนะไม่ได้ top ห้าสิบได้ไงวะ
เนี่ย ดูพี่ปืนดู ที เอส นี่ไง
เสียด้วย
เฮียทีเอสว่ะ
โอ้ฮอลแลนด์ไข่ฟิมปง
เฮ้ย ใครวะ
ฟิมปง
โอ้ฟินฟงเหรอ
โอ้
ไอ้เฮีย
คุ้มหมด
ผงอะไรวะเนี่ย
ฟิมปงมาน้ำห่าเลยวะแต่แต่ก็แต่แต่ก็ดีกว่าไอ้กองหน้าฮอลแลนด์อ่ะพี่ตัวละสามสิบล้านอ่ะผมเปิดวันนี้
เมสซี่บาลังดอร์
ผมว่าไอ้ใบเนี้ยผมขอตัว M แบบสูงๆได้ว่าที่มันขายออกอ่ะไอ้ ที เอส ผมเฉยๆแล้ว
เมสซี่บาลังดอร์
ไป
ชิมิชิมิ
ชิมิชิมิเหรอเฮ้ย
ทีเอสอีกแล้วว่ะ
เสียว่ะ
ซาวิด
เฮ้ย
เอ้ยไม่ใครวะ
ไอไอไอเหี้ยเซอร์เบีย
ไอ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 ร้อยสามสี่อ่ะโอ้โหมันถูกกว่าดิ
โควิด
ไอมินิโควิดอ่ะ
เออไม่ได้แต่พี่ชอบประเทศนี้ประเทศนี้ดีอยู่ หลังไมค์หลังไมค์
หลัก
เฮีย
เดี๋ยวคลิปติดเลทไอ้คลิปเปิดการ์ดจะหลุด นะผมต้องแช็ค
เอาเอาหน้าอยากได้ตัวไหนเอาหน้าตัวนั้นมา
หน้าตัวนั้น อยากได้ตัวอยากได้ตัวไหนอ่ะ
เออซาร่าก็หน้าซาร่ามาตอนอ้วนอ่ะซาร่าซาร่าตอนอ้วนอ่ะมันเป็นตาม
ในกู
Google คน search นิสัยตามกันอ่ะ
เอานะพี่
เออเอาเร็วดิ
ไปว่ะ
ยังไงก็ ที เอส อยู่แล้วอ่ะ
เฮีย
เออลุ้นเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเห็นมุมข้างว่ะไอ้สัตว์เสียวอ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็น อ่ะเรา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 เปิดตรงไหนก่อนดีกว่าอ่ะพี่ผมให้พี่เรียกเลยซ้ายขวาบนล่าง
เราต้องเปิดล่างดิเปิดดูรองเท้าก็รู้แล้วไอ้เหี้ย
จูดป่ะ อะไรไอ้ที่อะไร
ไอ้เหี้ยรองเท้าเดมเบเล่
ใช่ปะเนี่ย
เบอร์
เท้าเดมเบเล่
ค่อยๆตัวเลขหน่อย โตมาหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยวดูอ้าวไอ้เหี้ยไอ้ลียงเลยนะ
โอ้โหลียง ใครวะลียงตัวอะไรเชอร์กีเหรอ
โอ้ยจบเลยเฮีย
เหี้ยโอ้โห
โอ้โห ไม่แล้วมันแล้วมันฝรั่งเศสด้วยพี่ R R W อ่ะ
ชิกกี้ชิกกี้ไอ้เหี้ย
โอ้เลอันเชอร์กีทุกคนนี่ เอาเหรอ
โอ้ฝรั่งเศสมาด้วยไอ้เหี้ย
อ๋อเออว่าพี่ไม่ <laughs> ไม่ ผม ผมปิดจอในใน Discord ใช่ป่ะแต่ผมลืมปิดจอในใน live stream เลย
สติ
เอา
มึงลุ้นเองคนเดียว
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูลุ้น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 กันเองสามคนเหรอเมื่อกี้ ประมาณนี้ทุกคนได้เชอร์กีมาตัวหนึ่งแล้วก็ตามนี้ครับ เจเรมี่ฟิมปงแล้วก็ มินิโควิดหลังฟอเรสนะครับก็หนึ่งหมื่นบาทถือว่าก็ถือว่าโอเคนะผมว่าได้เชอร์กีมาสามสามแสนล้านถือว่ารอดอยู่ครับ มาครับทุกคนวันนี้ อีก หนึ่งหมื่นห้าพันบาทหรือหนึ่งหมื่นหกพันบาทก็ได้แล้วแต่ นะครับผมเรื่องนะโอเคซื้อนี่เนาะ เราซื้อกันนะครับสวัสดีทุกคนนะครับใครดูผ่าน live stream อยู่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้หน่อยละกันนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยละกันนะเพื่อนๆใครดูคลิปวิดีโอนี้ผมขอสักสามร้อยไลค์แล้วกันนะครับ เออเดี๋ยวลงไฮไลท์เท่ๆให้นะว่าได้ตัวอะไรบ้าง เออมาดูกุญแจกันนะเพื่อนๆนะครับเอ้ยสามพันกุญแจนะครับสามพัน key นะ ดีนะครับ โอ้โหอันแรกได้มาเท่าไหร่สองร้อยเองอ่ะ อ่าโอเคพอแล้วครับ โอเคสี่พันสองครับได้ห้ากล่องนะเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเราเอากล่องแพงสุดเลยนะครับ นะครับ นะครับพี่ๆนะ มาผมเปิดกล่องแล้ว กดแล้วครับสองทีทีเดียวพอพี่ โอเค เปิดสวยไปต่อ โอเคเปิดสวยไปต่อ โอ้โหเงิน เออร้อยห้าสิบมาอีกใบหนึ่ง โอเค เฮ้ยถือว่าโอเคนะทุกคนสองร้อยคนนะเพื่อนๆอ่ะเปิดเงินก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆนะครับรอบนี้ก็หนึ่งหมื่นหกพันบาทเอ้ยหนึ่งหมื่นห้าพันบาทแล้วกันโอ้โหเงินก็ได้ห้าสิบล้านอะ คุ้มจัดนะครับมา สองร้อยไม่ขอแล้วมาก ขอหลักเกินร้อยล้านพอ ไม่ว่าจะค้าไหนก็ได้ แต่ขอเกินร้อยล้านนะ มาใบแรกนะพี่ๆนะครับ ไปครับ กดที่ตรงนี้เลย โอ้โห จี อาร์ ยู จะรู้อะ เทนเหรอ เทนแพงไหมอ่ะ ห้าสิบไหม โอ้โห ได้เทนมาเฉย จะรู้อ่ะ ปกติผมเปิดไปนะ ผมได้เทียนล้วนนะเว้ย มีครั้งนี้ได้ จี อาร์ ยู โห ขอเทียนหน่อยได้ไหมอ่ะ สวัสดีครับทุกคน ฝากกดไลค์หน่อยนะพี่ๆ สองร้อยสามสิบคน กดฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ไปอีกใบหนึ่งครับ เทียนเว้ย เยอรมัน โอ้โห เฮียโจฮันตาเหรอ ไอ้เฮียนึกว่าลูดิเกอร์ โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ โห นึกว่าลูดิเกอร์ โจ โจฮันตามาว่ะทุกคน คิดว่าเกอร์ครับ คิดว่าเกอร์ ใบแรกครับ เกมมันพังไหมครับเนี่ย กิจงี้พ่อค้ามีร้องเหรอครับ ไม่พังหรอกครับ เกมมันเริ่มเฟ้อเริ่มอะไรแล้วครับ ไปครับ ใบแรกครับ ขอลั่นๆหน่อย เทียสครับ ฮอลแลนด์ ใครวะ โอ้โห ฮาโตะ โอ้ ฮาโตะ โอ้ ฮอลแลนด์แม่งไม่ค่อยลั่นอ่ะ ฮอลแลนด์ต้องกองกลางฮะ โอ้โห เสียดายว่ะ เชี่ยแบ็คมาสองตัวเลย โอ้ ลั่นๆหน่อยได้ไหม ใบท้ายครับ ไปครับอีกใบหนึ่งครับ เปิดทีเผลอครับ พี่ว่ายังมีกี่เทียสอีกไหม มีครับ แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแน่นอนกี่เทียส แล้วเทียสมาครับใบนี้ ฮะ ใครวะ ซิงโก้เหรอ โอ้โห วิลฟิกซิงโก้ มอสซาร่า โอ้ยเหี้ยใบกลายเป็นใบ top สองร้อย เอ้ย top price สองร้อย คุ้มสุด ทุกคนเพื่อนๆ โอ้โห เศร้าเลยว่ะ โอ้โห หนึ่งหมื่นห้าพันบาทแล้วร้านนี้ ก็นี่ครับผลประกอบการครับ ถือว่ามีโจฮันตะมาดึงไม่อยู่ครับ ซิงโก้ใช่ไหม ฮาโต้ขายออกอยู่พี่ ก็ประมาณนี้ครับ ถือว่าขายออกทุกตัวครับ สำหรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ได้มาประมาณ สามร้อย ล้านล้านแล้วกัน รวมกับเงินอีกนะครับ รวมภาษีอีก ก็ถือว่าไม่รู้เจ้าของดีพอใจพี่ก็บอก เอาหน้าใช่ไหมพี่ ถือว่าเป็นคำปลอบใจผมนะ เออ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ขำๆพี่เอาขำๆได้พี่ เดี๋ยวไว้คราวหน้าก็ได้ก็ขอบคุณมากครับพี่สำหรับส่งมาให้ผมเปิดนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะทุกคน ใครอยากให้เปิดก็ ทักเพจหรือทักเฟซส่วนตัวมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ มาครับ สวัสดีครับทุกคนอีกรอบนะครับ ก็อีกรหัสหนึ่งโยกมาอีกรหัสหนึ่งแล้วนะครับ อีก สองหมื่น หรือ ห้า ชุดแล้วกันรหัสนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ที เอส จะออกกี่ตัวนะครับ ห้า สี่ ยี่สิบ แค่ก็มีอยู่หกล้านเจ็ดถูกไหม หกล้านเจ็ดโอเค กดเก้ามาหน่อย กดเก้าหน่อย กล่องกุญแจลุ้น ลุ้นอย่างเดียวกล่องเงินก็พอจริง มา เดี๋ยวดูกันถ้ามันเหลือมันเหลือเศษผมอาจจะขอแอบซื้อเพิ่มนะหมายถึงว่าแอบซื้อสัก พันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันเศษมันขาดอ่ะ นะครับเชี่ยรหัสนี้ต้องเปิดให้ได้ให้ได้คุ้มๆเลยเพราะว่า เขาทำ full ที เอส อยู่ด้วย อุ้ยอันนี้ได้คุ้มนะได้มาสี่ร้อยดอกเลยว่ะเกือบห้าร้อยครับอันเนี้ย ห้าพันสามอ่ะ ผมขอคำนวณนิดนึงนะครับ ห้าพันสาม แปดสามเจ็ด หกกล่องแล้วว่าขอบคุณที่หอยดีด้วยครับกี่หมื่นอ่ะอันนี้อีกสองหมื่นครับแต่ถ้าคุ้มก็เดี๋ยวว่ากันแล้วกันมาหกกล่อง ผมว่าใบเนี้ยคุ้มสุดแล้วไอ้ร้อยห้าสิบอันเนี้ยแม่งลุ้นได้เว้ยอันเนี้ยดู ที เอส ออกมาบึ้มอยู่ครับตั้งแปดวิแล้วเอามาใบแรกครับเพื่อนๆไปเจ้าของดีเขาดูอยู่เราลีลงลีลาเหรอเขานี่ เออร้อยห้าสิบโอเคโอเคโอเคใบนี้ใบนี้ลั่นใบนี้ลั่นโอเคครับ โอเคโอเคไปต่อเลยเลขกำลังมา เออโอเคสองร้อยยังดีการคนสองความดีแล้วเออเอาเอาแปดวิกันฝัดหา เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาตีมอีกทีตอนดึกแปดวิกำลังพอดีได้ครับ โหเงินแม่งไม่เอาดิ เออร้อยห้าสิบมา เฮียร้อยห้าสิบมาเยอะๆหน่อย ไอ้มาเป้มาจริงพี่ โอ้โหเงินมาอีกแล้ว โอ้โหสองร้อยโอเคสี่ใบคือถ้าเงินไม่ออกอ่ะแม่งดีเว้ยผมว่าเงินแม่ง นะครับเปิดเงินก่อนแล้วกันนะเพื่อนๆอืม เงินขอสักร้อยล้านได้ไหมว่าสองใบรวมกันห้าสิบห้าสิบได้ไหม โอ้โหได้ห้าสิบสามจะหลุด ขอบคุณมากครับที่มันขึ้นเนี่ยซีเอสวายและผู้ชมจากช่องนี้เพิ่งเข้าร่วมใช่ไหม ขอบคุณมากครับจานเดี๋ยวเดี๋ยวไว้รอบหน้าผมอันนี้ให้เพราะว่าบางไลฟ์มันส่งคนดูไม่ได้อะของคนอื่นอะช่องอื่นมันเขาปิดอะครับ ไปใบแรกครับ เราจะเซลเขาเติมอยู่แล้วครับจานเซนอุ้ยเทียสมา สเปน โอ้โหปอโตซามูป่ะ โอ้โหซามูไอ้เหี้ยนึกว่าลามินยาเมาหน่อย เด้ออกอย่างพี่วาเวเด้เหรอครับไม่น่าไม่ไม่ไม่น่าไม่ไม่ชัวร์เลยครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ จันบีอยู่ไหมครับ ผมใบแรกครับใบที่สองไปเทียสมานะ โอ้โหบอลลงดอว่ะ โอ้ตัวล็อกมาอีกแล้วว่ะโอ้ โอ้ตัวล็อกมาแล้วแกหน้าขาวยังครับโอ้ยยังไม่ซื้อแป้งเลย สวัสดีครับจุ๊บกับวันไหนไม่รู้เลยครับพี่ ไปครับ เทียส เทียส ซิงโก้อ่ะใครวะ โอ้โหวิลฟิกซิงโก้เฮีย แต่เทียสออกออกดีนะไอใบเนี้ยผมว่าไอใบเนี้ยเทียสออกออกดีมากนะ ตลาดหน่อยได้ไหม ต้องต้องต้องชาติดีๆอ่ะผมว่าตอนเนี้ย ต้องชาติดีๆเลยอ่ะ ต้องแบบ มาแบบฝรั่งเศสหรือแบบอะไรอย่างนี้เลยครับผมว่า ไปใบท้ายทำไมเขาชอบเทียนครับแพงก็แพงหรือเพราะมันเก่งไงครับ ได้แต่ตัวอะไรวะเนี่ยรหัสเนี้ย แล้วบาซ่าอีกแล้วเนี่ยไอ้ห่ามึงให้กูบาซ่าไงวะโอ้ เอ้ยวันบาซ่าจริงเออวันนี้วันบาซ่าจริง ผมขายให้เลยนะอาจารย์เผื่ออาจารย์เอาเอ็มไปเดี๋ยวขายไม่ออกครับไม่ใช่หรอก นะครับก็ประมาณนี้ครับรหัสนี้สองหมื่นบาทนะครับ นะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดติดตามทุกช่องทางให้ผมหน่อยละกัน เจอกันนะครับ พี่คนหนึ่งอีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันทุกคนว่าจะคุ้มคลั่งแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราซื้อเลยแล้วกันไม่เพื่อไม่ไม่เป็นการเสียนาฬิกาแห่เสียเวลานะเล่นเองตบเองเป็นไง เขาเรียกว่าตีมเมอร์ไงเออเล่นเองตบเองนะครับสวัสดีทุกคนนะครับพี่ๆใครดูคลิปนี้อยู่ผมขอสักสามร้อยไลค์ได้ไหมพี่ๆเปิดได้เปิดได้ตัวลั่นขนาดเนี้ย มาเหลือแค่เหลือเหลืออยู่ สองร้อยกล่องนะครับพี่ๆสวัสดีครับสองร้อยกล่องทุกคนว่าได้ได้กี่กุญแจครับเพื่อนๆจากที่ดูสตรีมเมอร์ท่านอื่นมาเนี่ยทุกคนว่า หนึ่งหมื่น บาทได้กุญแจประมาณเท่าไหร่ครับมีใครพอทราบไหมห้าร้อยคนมีไหม สองร้อยบวกครับโอเคสองร้อยบวกนะเรามาดูกันเพื่อนๆนะครับ สองพันห้าร้อย มีโอกาสถึงเหรอโอเคจานบอสอยู่ไหมเนี่ยจาน อุ้ย เมื่อกี้เหมือนเหมือนจะพอนะจากที่ผมคำนวณเมื่อกี้ คำนวณนี้พอป่าวะเมื่อกี้เหมือนจะพอแล้วสามสามสามเก้า แปดสามเจ็ดคูณสี่ โอ้ไม่พอว่ะเฮ้ย ไม่พอไม่พอ ขาดอีกสิบอันน่ะจะรั่ว อ่ะสองกล่องนั้นพอแล้วอันนี้อันนี้พอแล้ว มาครับอีก สี่กล่องนะครับมา อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เงินน่ะอะไรก็ได้ มา สวัสดีนะครับทุกคนคุยกันได้เด้อนะจ๊ะก็ปกติผมก็สตรีมเปิดการ์ดแล้วก็เล่นนี่แหละนะครับเพื่อนๆขอเล่นไม่ได้ test เหรอสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับขอ การ์ดลุ้นหน่อย โอ้โหเงินมาเลยอ่ะเปิดเลย เออร้อยห้าสิบมา เชี่ยเอ้ยไป โอ้โห top สองร้อยไป โอ้โห รอบนี้ top สองร้อยมาเยอะว่ะเฮ้ยเอ้ยเสียดายว่ะ โอ้โหเงินมาก่อนนี่ เงินได้เท่าไหร่อ่ะมาดูเงินกันนะเพื่อนๆเท่าไหร่วะเนี่ย สี่สามก็โอเคอยู่ เกือบครึ่งอุ้ยโตริโซ่ขายออกแล้วว่ะ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับทุกคน ทุกคนกดแปดมาให้ผมหน่อยนะพี่ๆได้ปะ สวัสดีครับสวัสดีครับ มันดีตรงบวกแปดตกกล่องละกี่บาทประมาณสามพันห้าสี่พันครับพี่เอ่อถ้ากล่องแพงสุดนะคุณพี่พี่โฟกพี่ ขอแปดนะขอเทียสแล้วกันนะไปเทียสมันจะมาเหรอวะ top สองร้อยอ่ะ อุ้ยเทียสอยู่ถึงวันที่สิบเก้าครับพี่ฝรั่งเศส อูอาร์บีใครวะ Yes Yes จูคุณเด้เชี่ยโคตรลั่นอ่ะ เชี่ยคุณเด้ทุกคนบาซ่าหลังบาซ่าเชี่ยถ่ายรูปดิ เชี่ยจูคุณเด้ หลังวิ่งร้อยห้าสิบเออวิ่งร้อยห้าสิบนะครับตัวเนี้ย โอเคเปิดหัวสวยทุกคนนะครับกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะครับลั่นๆเลยคลิปนี้ มาครับใบที่สอง ไป ได้ตัวเดียวกันเลยน้อง เทียสได้ป่ะโอ้โหซียู อุ้ย กุลิตป่ะ โอ้โหโยนครับโอเคโอเคได้ได้ได้เอ็มอยู่ได้เอ็มอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่ไม่เป็นไร คุ้มโคตรโคตรออกง่ายจากกิจนิเทียสยัดเลยเสียเออคุ้มจริงว่ะลั่นจัดโอเคอยู่ไม่เป็นไรบาซ่าไม่บาซ่าอีกแล้วนะ เออแม่งมาแต่บาซ่าว่ะ นะครับ โอ้โหตอนนี้เหลือใบท้ายแล้วว่ะทุกคนความสนุกอยู่ที่ใบนี้แล้วว่ะ ใบท้ายต้องใส่ได้ทำบาซ่าอีกทีมเออลั่นๆเถอะ ซาบูซาบูเทีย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  ใบท้ายทุกคนพี่ๆฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะทุกคนนะครับไปสุดท้ายครับเลวามทีหนึ่งไป เทีย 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 โอ้โห รู้เลยตัวอะไรแม่งเอ้ยแฮกโก้ โอ้จะได้ว่าเย้ โอ้โหพี่โดออกมายังเลยครับเชียแต่ได้คุณเด้มาโอ้โหขายออกด้วยจูคุณเด้ จูคลุนเด้โอ้โหอย่างลั่น ถูกปีไม่ถูกตัวว่ะเออจริง เออแน่โซเลสโซเลสปรับสูงเลยนะครับก็ประมาณนี้ทุกคน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ